five Minute Podcast brought to you by
หยุดพักวางแผนเพื่อไปต่อกับ Mission to the Moon Retreat Planner สองพันยี่สิบสาม สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Official at Mission to the Moon สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ เขาว่ากันว่านะ คนที่เปลี่ยน mindset ได้เนี่ย จะเป็นคนที่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้เรื่อยๆ เพราะว่า mindset เนี่ยสำคัญกับทุกเรื่องจริง แต่มันดันดันเป็นของที่เปลี่ยนยากที่สุดนะครับ วันนี้บทความจาก Alberto Garcia ชื่อว่า ten mental shifts you can make when you really are the CEO of your own life เนี่ยคืออันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมได้ยินบ่อยๆนั่งหลังก็คนชอบพูดว่าจริงๆเนี่ยเราเนี่ยเป็นเรามีบริษัทหนึ่งเป็นของเราเองนะชื่อว่าบริษัทตัวฉันจำกัดอะไรประมาณนี้ก็คือคือตัวเราเองอ่ะจริงๆเราก็ต้องรันตัวเองคล้ายๆกับองค์กรเหมือนกันนะครับข้อที่หนึ่งครับ เมื่อคุณเข้าใจว่า มัน ไม่เป็นไรนะถ้าคุณจะใช้ชีวิตที่คนอื่นไม่เข้าใจคุณเลยอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมว่าเจ๋งมากคือผมรู้สึกว่าคนจำนวนมากเนี่ยติดอยู่กับ ค่านิยมเรียกว่าเป็นโมเลยนะของสังคม ซึ่งมันมันมันแน่นมากเลยไอโมเนี่ยนะฮะแล้วก็ผมก็คิดว่าค่านิยมบางอย่างเนี่ยมันมันเออมันแปลก คือคือเอางี้อ่ะคุณคุณใช้ชีวิตคนอื่นไม่เข้าใจไม่ใช่ประเด็นอะไรนะครับ ข้อที่สองนะครับคุณค้นพบความจริงที่ว่าคุณต้องการตัวเองมากกว่าคนอื่นแปลว่าอะไรฮะ you need you more than you need them จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราไปฝากชีวิตกับคนอื่นเนี่ยนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเออมันก็สบายดีให้คนอื่นตัดสินใจให้นู่นนี่ต่างๆนานาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยต้อง grab ทุกอย่างไว้ให้ได้คุณเนี่ยต้องเป็นคนที่ต้องการตัวเองที่สุดนะครับไม่ใช่ต้องการความช่วยเหลือหรือหรือการตัดสินใจหรือการ validate จากคนอื่นด้วยซ้ำนะครับข้อที่แปดนะครับหยุดถกเถียงกับผู้คนที่มีประโยชน์นะครับการถกเถียงจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเป็นการถกเถียงที่สร้างไปสู่อะไรเท่านั้นการเถียงไปรู้อยู่แล้วว่าไม่มีทางเปลี่ยนความคิดอะไรกันได้นะฮะเถียงเอาความโมโหอย่างเงี้ยนะฮะอย่าไปทำเสียเวลาข้อที่สี่ครับหยุดทำให้การมีความสุขมันยากนักโอ้โหชอบมากเลยอ่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตอ่ะมันมีความสุขเออมัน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 เรียบง่ายอยู่แล้วด้วยตัวมันเองแต่เรานี่แหละไปทำให้มันยุ่งยากวุ่นวายยุ่งเหยิงขึ้นมานะครับ ผมยกตัวอย่างนะฮะในช่วงเวลาที่ผมอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะในช่วงเวลาที่ผมไปอยู่ ต่างจังหวัดอะนะฮะเชียงใหม่แหละคือจริงๆเป็นที่ที่แบบผมคิดว่าอยู่ได้มากที่สุดแล้วเนี่ย ไม่แทบไม่ได้อยากกินอะไรอร่อยๆเลยอะคือคือหมายถึงว่าอยากกินของของอร่อยบ้างแต่ว่า วันๆชีวิตคือง่ายๆมากครับตื่นมา ออกไปวิ่ง กลับมานั่งทำงานทำงานแบบ คุณภาพดีนะจริงๆคือชั่วโมงทำงานจะไม่เยอะแต่แบบงานนั้นคุณภาพดีมากๆเลยอะแบบถ้าเขียนก็คือเขียนแบบดี เสร็จปุ๊บทำงานไม่ต้องทำเยอะด้วยทำสัก หกเจ็ดชั่วโมงอะก็ก็เยอะแหละแต่ว่าก็คือเยอะน้อยอยู่กรุงเทพอะนะฮะประมาณหกเจ็ดชั่วโมงอะนะประมาณเนี้ย เสร็จแล้วก็สี่ห้าโมงก็ ออกไปเดินเล่นสักรอบนึงนะฮะ กลับมาก็ ทำอาหารกินง่ายๆนะเปิดเบียร์กินสัก สักสองสามกระป๋อง โอ้ชีวิตมีความสุขมากเลยอะ แบบมีความสุขแบบไม่อยากกลับเลยอะรู้สึกแบบโอ้ จริงแค่เนี้ย คือบางทีมันแต่พออยู่กรุงเทพนะโอ้โหอยู่กรุงเทพต้องไปกินข้าวแพงๆต้องนู่นนี่แล้วก็อยู่กรุงเทพมันเหมือนเครียดอะครับไม่รู้เป็นว่าคือผมเนี่ยโอ้โหบางวันเนี่ยนะอย่างวันเนี้ยที่อัดเนี่ยอัดพอดแคสต์เนี่ยหกโมงกว่าเนี่ยวันนี้ผมยังไม่ได้หยุดเลยนะตั้งแต่ เช้า เจ็ดโมงครึ่งจนถึงตอนเนี้ยยังไม่ได้หยุดเลย คือ ข้าวเที่ยงไม่ได้กินนะ <laughs> คือไม่ได้กินเลยวันนี้ก็เลยอยู่ดีก็เป็น fasting ไปเฉยเลยนะฮะซึ่งซึ่งตอนเย็นเราก็จะเหนื่อยมากเราก็จะแบบโอ้ยอยากกินเบียร์แบบอยากกินไวน์อยากกินคือแบบคือคือเออนั่นแหละผมคิดทุกคนเข้าใจนะมันมันเราก็อยากกินข้าวอร่อยๆอะไรเงี้ยอ้วนๆหน่อยวันนี้แบบให้รางวัลชีวิตหน่อยอยู่ที่นู่นไม่มีคำนี้เลยให้รางวัลชีวิตไม่มีเลยเพราะรู้สึกว่าเออชีวิตทุกอย่างทุกวันมันเป็นรางวัลอยู่แล้วนะฮะแต่แปลกที่ไอ้ชีวิตที่วุ่นวายทำงานเยอะๆนี่มันเออนั่นแหละโอเคนะฮะ ข้อที่ห้าครับคุณไม่ต้องการอธิบายตัวเองละไม่ต้องการอธิบายตัวเองคนอื่นฟังละนะครับแปลว่า คือใครคิดไงช่างเหอะนะนี่คือสิ่งที่คุณอยากทำนะครับ ข้อที่หกครับ คุณเริ่มไล่คนออกแน่คนออกในที่นี้คือไล่คนที่ไม่ดีออกจากชีวิตคุณไปคุณกล้าที่ไล่คนออกนะครับ ข้อที่เจ็ดนะฮะคุณเริ่มเห็นปัญหาเนี่ยเป็นโอกาสแล้วซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่คนที่เป็นมี mindset แบบ CEO นะจะมีอย่างนี้เลยก็คือ คุณเห็นปัญหาไหมอืมวันวันก่อนผมฟังพี่แต้มสุภจีแกพูดว่าอะไรนะปัญหาเป็นเวทีของเวทีให้โชว์ของอ่ะเออถ้าไม่มีปัญหาคุณก็ไม่รู้จะโชว์ของตอนไหนอ่ะเออโชว์ฝีมือคุณเพราะฉะนั้นเห็นปัญหาเนี่ยเห็น possibility เห็น opportunity ข้อต่อไปฮะ คุณ คุณโอเคเวลาคุณแพ้แพ้บ้างก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะฮะ และข้อสุดท้ายนะครับ คุณเลิกคาดหวังว่าชีวิตมันจะแฟร์นะครับ เขาเขียนไว้อย่างนี้ครับบอกว่า ถ้าคุณเป็น CEO ของชีวิตคุณเนี่ย you will stop expecting people's loyalty you understand that human beings are imperfect and sometimes things end คุณจะเลิกคาดหวังความซื่อสัตย์หรือความอะไรทุกอย่างจากจากคนรอบข้างของคุณนะฮะคือคุณเข้าใจว่าคนเราเนี่ยมันไม่สมบูรณ์แบบและและบางอย่างและ หลายหลายครั้งเนี่ย เรื่องราวบางอย่างก็ต้องจบลงความสัมพันธ์ต้องจบลงอะไรต่างๆพวกนี้ต้องจบลงคุณจะ คุณจะเข้าใจมากขึ้นแล้วจะเลิกตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงไม่ซื่อสัตย์กับฉันล่ะอะไรแบบนี้อืม นะคือมันมีเหตุผลของมันอยู่แล้วขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
five Minute Podcast Presented by.
หยุดพักวางแผนเพื่อไปต่อกับ Mission to the Moon Retreat Planner สองพันยี่สิบสาม สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Official at Mission to the Moon